บีมกวีออยตอกกลับชาวเน็ตทันทีหลังโดนดราม่าป้อนฟักทองบดให้ลูกสาวฝาแฝดกิน น้องอัยวาน้องอัญญาคนบอกมันทำให้เป็นร้อนใน นับว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักที่ฮอตที่สุดในเวลานี้สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวยออยอติพรและเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้หลังมีลูกแฝด น้องทีน้องทีและตอนนี้ยังมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารักอย่างน้องอัยวาน้องอัญญาเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดน้องทีน้องทีก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆซึ่งก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ามีดราม่าเกิดขึ้นกับครอบครัวบีมกวี หลังได้ออกมาไลฟ์สดป้อนฟักทองบดครั้งแรกให้กับลูกสาวฝาแฝดน้องอัยวาน้องอัญญาวัย6 เดือนเศษๆและก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฟักทองมันทำให้ร้อนในฟักทองมีฤทธิ์ร้อน นี่ขนาดเป็นผู้ใหญ่กินทีไรเป็นร้อนในตุ่มแผลร้อนในขึ้นปากทุกทีค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบดกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์สุดๆค่ะ ล่าสุดทางด้านบีมกวีออยอติพรตอบดราม่าป้อนฟักทองลูกว่าเห็นในติ๊กต็อก เราก็เลยงงว่ามีคนดราม่าเรื่องเราป้อนฟักทองลูกด้วยเหรอก็เป็นอาหารที่เด็กทานกันอยู่แล้ว ไม่เคยได้ยินว่าฟักทองทานแล้วจะเป็นร้อนในรู้แต่ว่าถ้าทานเยอะๆตัวเหลืองอันนี้รู้ ถามว่าคิดจะดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่น่ารักถึงลูกๆไหมก็ที่ผ่านมาไม่คิดจะฟ้อง เพราะอาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่าคุกคามหรือทำร้ายกันก็มีบอกว่าลูกไม่น่ารักเราก็คิดว่านานจิตตัง มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบก็บล็อกไปส่วนใหญ่เราไม่ค่อยไปตอบคอมเมนต์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็ปล่อยผ่านไปดีกว่า